สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ บ้านเนี่ยครับมีเครื่องปรับอากาศนะครับ ก็คือเครื่องทำความเย็นนั่นเองนะครับ แล้วผมเชื่อว่าหลาย ๆ บ้านเนี่ยครับก็เคยประสบปัญหานะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอรีโมทแอร์เป็นสีดำแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งซื้อใหม่นะครับ เรามาทำการซ่อมกันก่อน วันนี้ผมก็จะมาทำการซ่อมให้ดูนะครับ ว่าวิธีแก้ไขหน้าจอของรีโมทแอร์ดำเนี่ยทำยังไงนะครับ วันนี้ก็จะบอกทุกวิธีเลยนะครับ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับ จะทำกันแบบสดๆจนกว่าจะเสร็จเลยนะครับ เราซื้อของแค่ 40-50 บาทนะครับ ดีกว่าไปซื้ออันใหม่ 600-700 นะครับ อันนี้เป็นแอร์ของยี่ห้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ วิธีการซ่อมเป็นยังไง เนี่ยครับ วัสดุอุปกรณ์ก็เนี่ยครับ ฟอยล์กระดาษฟอยล์นะครับ แล้วก็ไขควงมีดคัตเตอร์นะครับ มีแค่นี้ครับ ถ้าบ้านใครมีน้ำมันรอนสันด้วยยิ่งดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าน้ำมันรอนสันไว้ทำอะไร ขั้นแรกนะครับ ถ้าเราเห็นเป็นแบบนี้เราอย่าเพิ่งทิ้งก่อนนะครับ ยังใช้ได้นะครับ เนี่ยครับ เราแกะออกก่อนเลยนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ แกะเลย เขาจะมีน็อตอยู่ด้านหลัง 3 ตัวนะครับ เราทำการแกะสกรูของเขาออกมาก่อนนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับ ลองซ่อมดูก่อนนะครับ ดีกว่าเราไปเสียเงินซื้อ 600-700 นะครับ ทั้งที่อันเก่าบางทีก็ใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราแกะดูเลยนะครับ ว่าสาเหตุที่เขาดำเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับ พอเราแกะน็อต3ตัวแล้วนะครับ เราก็ใช้ไขควงตัวเล็กๆนะครับ งัดข้างๆนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงขึ้นตรงๆนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็งัดตรงนี้อีกทีหนึ่งเสร็จแล้วก็จะออกมาจะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีน็อตอีก3ตัวนะครับ เราแกะน็อตของเขาออกเลยนะครับ สกรูนะครับ ภาษากลางเขาเรียกสกรูเนี่ยครับ แกะออกเลยนะครับน็อตไม่ต้องรีบครับ เดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหาย เวลาเราแกะนะครับ เราอย่าให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้มันหักหรือว่าอะไรนะครับ เพราะเราต้องเสียเวลามาบัดกรีใหม่นะครับ หรือบางทีมันอาจจะเสียเลยก็ได้นะครับ เนี่ยครับ พอเราแกะน็อตออกแล้วนะครับ เรายกออกเลยนะครับ แผงวงจร นี่ พอแกะเสร็จหน้าตาของเขาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้มันจะมีพลาสติกนะครับพลาสติกกันอีกทีนึงนะครับ กันหน้าจอแก้วตรงนี้นะครับ หน้าจอ LED นะครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะอยู่แบบนี้เลย เพื่อนๆจำให้ดีนะครับ เวลาแกะเนี่ยครับ ว่ามันอยู่ลักษณะยังไง เวลาใส่กลับเราก็ต้องใส่เข้าไปแบบเดิมนะครับ อันนี้เราก็แกะเลยนะครับ แกะออกเลย นี่ปกติมันจะอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ แบบนี้เลย ปกติมันอยู่แบบนี้เราก็ถอดก่อนนะครับ ถอดมาแล้วก็ถอดยางนี้ไว้นะครับ ยางกดขอบกระจกนะครับ ตั้งไว้ ถ้าเรากลัวกลับด้านเราก็ตั้งไว้แบบเดิมนะครับ เรามาดูสาเหตุกันเลยนะครับ ว่าทำไมหน้าจอเขาถึงได้ดำนะครับ เนี่ยครับ พอเราแกะมาเขาก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็มีชุดหน้าจอแล้วก็ชุดแผงวงจรนะครับ แล้วก็ปุ่มตัวเลขตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเลยครับ อันนี้ก็ตัวเซ็นเซอร์ LED อะไรพวกนี้ครับ เนี่ยครับ สาเหตุที่มันดำที่เราเพื่อนๆประสบปัญหาก็คือมองตัวเลขไม่เห็นนะครับ มันเป็นเพราะแผ่นกาวตัวนี้นะครับ ที่มันเสื่อม เนี่ยครับ กาวติดสะท้อนหน้าจกข้างหลังเนี่ยครับ ที่มันเสื่อมทำให้หน้าจอเรามันมืดมันดำนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะออกนะครับ เนี่ยครับ เราหามีดคัตเตอร์นะครับ มาแกะเบาๆนะครับ ที่ขอบมุมมัน ไม่ต้องรีบนะครับ ขั้นตอนนี้ค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึงออกมา เดี๋ยวหน้าจอของเขาจะแตกนะครับ ต้องระวังนะครับ ขั้นตอนนี้ เราลอกออกมาเลย ไม่ต้องรีบนะครับ ลอกค่อยๆลอก ค่อยๆลอกนะครับ เห็นไหมครับ หน้าจอที่เสื่อมของเขานะครับ กาวของเขากาวมันจะลอกจากแผ่นรองนะครับ ติดลงไปตรงนี้เลยนะครับ มันจะทำให้ตัวเลขเรามองไม่เห็นนะครับ เราก็ค่อยๆเอาออกนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบนะครับ เราก็ค่อยถูกาวด้านหลังของเขาออกนะครับ ถูแบบนี้นะครับ บ้านไหนมีน้ำมันรอนสันนะครับ ใช้น้ำมันรอนสันจุ่มทิชชู่แล้วก็มาถูเบาๆนะครับ เขาก็จะออกง่ายนะครับ ถ้าอันไหนที่มันไม่ออกจริงๆก็ใช้ทินเนอร์นะครับ แล้วก็อย่าให้ทินเนอร์ลงไหลไปโดนบริเวณตรงนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะซึมเข้าไปข้างใน อาจจะทำให้หน้าจอเสียได้ อันนี้เป็นกระจกนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องระวังนะครับ เดี๋ยวกระจกจะแตกบาดมือเอานะครับ เนี่ยครับ ถูเบาๆแบบนี้เลย ให้กาวที่เสื่อมที่ติดอยู่ที่หน้าจอเนี่ยครับ ให้มันออกให้หมด ไม่ต้องรีบนะครับ ดีกว่าเราไปซื้อเสียเงินซื้ออัน600-700นะครับ นี่ครับ ค่อยๆถูเบาๆนะครับ ถูจนกาวออกให้หมดนะครับ ถูจนกาวออกให้หมดเลย ให้เราแน่ใจว่ากาวออกหมดแล้ว เนี่ยครับ พอเอากาวออกหมดนะครับ เราก็เช็ดนะครับทำการเช็ดหน้าจอนะครับ ก็คืออย่าให้มันมีเศษกาวที่เราลอกติดอยู่นะครับ เดี๋ยวเวลาเราติดอันใหม่ไปเนี่ย มันจะไม่สวยนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะอยู่แบบนี้เลยนะครับ หลังจากเราเอากาวที่เสื่อมออกไปแล้ว จากนั้นเราก็ตั้งพักไว้ก่อนนะครับ ตั้งพักไว้ก่อน จากนั้นเราก็มาตัดแผ่นฟอยล์นะครับ แผ่นฟอยล์เนี่ยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันจะมีตรงที่ยับยับเราอย่าเอานะครับ ที่ยับยับ เราตัดเลือกเอาอันที่แบบเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเสมอผิวเรียบนะครับ เพราะว่าเวลาถ้ามันผิวขรุขระเนี่ยครับ เวลาเราไปติดมันจะไม่สวยนะครับ มันจะเป็นรอยยับ เราตัดออกไปก่อนเลยนะครับ อันที่ยับ แล้วเราเลือกอันที่ไม่ยับนะครับ อันนี้เราก็เลือกดูนะครับ ก็คือช่วงนี้ผมก็จะตัดออกไปช่วงนี้ไปใช้งาน นี่นะครับ ก็ตัดเอาช่วงนี้ไปนะครับ จากนั้นนะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าเมื่อกี้กาวมันติดด้านไหน เมื่อกี้กาวมันติดด้านนี้นะครับ เวลาเราติดแผ่นฟอยล์ลงไปนะครับ เราก็จะติดลงไปแบบนี้นะครับ ก็คือว่าเอาด้านที่เป็นกาวเนี่ยครับ ติดทาบลงไปแบบนี้นะครับ วิธีติดก็ง่ายๆครับ เพื่อนๆลอกแผ่นฟอยล์ก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ก็คือลอกย้ายแผ่นฟอยล์ยับนะครับ ถ้าแผ่นฟอยล์ยับเนี่ย มันจะทำให้เราติดไม่สวยนะครับ เนี่ยมันจะได้แบบนี้นะครับ ได้แบบนี้เลย ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆทำบนกระจกนะครับ เพราะว่าเราจะ control พื้นที่ง่ายนะครับ อันนี้พื้นที่ไม่ค่อยเอื้อมหน่อยสักเท่าไหร่ เนี่ยครับ เราก็ติดลงไปแบบนี้เลยนะครับ ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็รีดรีดรีดนะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ แบบนี้เลย พอเราติดเสร็จเห็นไหมครับ เพื่อนๆ หน้าจอข้างในของเขาก็จะใสนะครับ ส่วนฟอยล์ที่เหลือนะครับ เราก็ใช้คัตเตอร์กรีดออกนะครับ เราจัดทรงอะไรให้ดีนะครับ ก็คือกดให้แน่น แล้วเราก็ใช้คัตเตอร์กรีดเลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ กรีดเบาๆนะครับ ค่อยๆกรีด เดี๋ยวเขาจะไม่สวยนะครับ นี่ใช่ไหมครับ กรีดออกทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ที่มันเกินมา คลิปนี้ผมจะไม่มีการตัดเลยนะครับ เพราะจะได้สาธิตให้เพื่อนๆดูว่าทุกวิธีการขั้นตอนเนี้ยมันทำยังไงนะครับ กรีดให้ครบทั้งสี่มุมเลยครับ ระวังกระจกแตกนะครับ เนี่ยครับ พอถึงข้างบนนี้มันจะยากหน่อยนะครับ เราก็คว่ำลงเลยนะครับ แล้วเราเห็นขอบไหมครับ เนี่ยขอบของเขานะครับ เราก็กรีดตามขอบนี้นะครับ ตั้งคัตเตอร์เบาๆนะครับ แล้วก็ลากเบาๆนะครับ ลากเบาๆครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เมื่อกี้กาวที่เสื่อมมันสีดำตอนนี้เราติดกาวอันใหม่ไปแล้ว แผ่นฟอยล์ปากหม้อนะครับ ก็คือว่าแปะไปแล้วมันก็จะสีสันสดใสนะครับ สีขาวมันออกจากโรงงานเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆใช้ผ้าเช็ดตรงนี้สักหน่อยนะครับ ก่อนที่จะประกอบเข้าไปเหมือนเดิม เนี่ยครับ เราก็จัดเรียงตัวเลขอะไรเหมือนเดิมนะครับ ตัวเลขนี้ก็คือลอกออกได้นะครับ เราก็ใส่ไปเหมือนเดิม แล้วก็ตั้งนะครับ ก็คือว่ากลับข้างเมื่อกี้นะครับ นึกภาพเวลาใส่เนี่ยครับ ย้อนกลับตอนถอดนะครับ ก็คือใส่ไปแบบนี้เลย ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวหน้าจอของเขาจะแตกนะครับ เราแผ่นอันนี้ออกก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็ใส่ยางรองนะครับ ยางรองกระจกนะครับ แล้วเราก็ใส่แผงวงจรเดิมกลับไปนะครับ แล้วก็ดูรางฐานนะครับ ให้เขาเข้าให้สนิทนะครับ เราใส่อันนี้ให้เข้าล็อกของเขานะครับ เดี๋ยวนะครับ แบบนี้นะครับ ความพลิกด้านนะครับพลิกด้านเมื่อกี้ นี่ครับ ใส่แบบนี้เลยนะครับ กดลงไปรางฐานอะไรดูขั้วรางฐานให้ดีนะครับ แล้วเราก็ทำการยึดสกรูกลับไปนะครับ สกรู3ตัวเหมือนเดิมครับ ใส่ลงไปให้ครบนะครับ เพราะถ้าเราใส่ไม่ครบหรือขันไม่แน่นเนี่ยครับ หน้าจอของเขาก็จะขึ้นมาไม่ครบนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้แรงกดไปกดยางที่ติดกับหน้าจอนะครับ เพื่อส่งเป็นข้อมูลขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ ยึดไปเลยนะครับ ขันพอให้ตึงมือนะครับ ไม่ใช่ขันจนแน่นจนแผงวงจรแตกนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ <laughs> เนี่ยครับ ขันไปเลย ดีกว่าเราไปเสียเงินซื้อ 600-700 แน่นอนนะครับ เนี่ยครับ พอใส่เสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่าใส่กรอบมันไปก็คือเอามาใส่นะครับ ดูให้ดีนะครับ เนี่ยครับ ไฟ LED ของเขานะครับ ไฟสัญญาณ เราก็ใส่เสมอแล้วเราก็ทำการกดเลยครับ กดเบาๆ ซ้ายขวานะครับ แล้วเราก็ทำการยึดสกรูนะครับ สกรูของเขาก็มี3ตัวเหมือนเดิมครับ เหมือนกับขั้นตอนแรกที่เราถอดมานะครับ แบบนี้เลย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบนะครับ คงหารีโมทซ่อมแน่นอนนะครับ ดีกว่าไปซื้ออันใหม่ 600-700 นะครับ หรือไม่ก็แพงกว่านั้นนะครับ เราทำเองได้ด้วยงบไม่ถึง 50 บาทนะครับ ช่วยประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็ใส่น็อตตัวที่ 3 เข้าไป ไม่ต้องรีบนะครับ จากนั้นเราจะมาทำการเทสกันนะครับ ลุ้นนะครับว่าจะติดหรือไม่ ว่าจะใช้ได้ใช้ไม่ได้นะครับ ใส่เข้าไปดูบวกลบให้ดีนะครับ พ่วงเขาฐาน อันนี้ใช้เป็นฐาน 3A ก็เล็กนะครับ จะติดไม่ติดดูนะครับ ใช้ได้เห็นไหมครับเพื่อนๆ หน้าจอใสกิ๊บ เหมือนกับเพิ่งออกจากโรงงาน เห็นไหมครับเพื่อนๆ ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเวลาเราติดฟอยล์นะครับ เลือกฟอยล์แผ่นที่ไม่ยับนะครับ เพราะถ้าฟอยล์ยับสักนิดมันจะฟ้องนะครับ เวลาเราติดแล้วก็ใส่ฐานเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับที่มุมตรงนี้นะครับ เนี่ยครับมุมตรงนี้มันจะยับอยู่นิดนึง แต่ก็ใช้ได้นะครับ แล้วเราก็ทำการกดดูนะครับ on off โหมดอะไร เลื่อนดูเหมือนใหม่เลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ถ้าหน้าจอดำหน้าจอมืด หน้าจอไม่ขึ้นตัวเลขให้เพื่อนๆทำดูนะครับ ดีกว่าไปซื้อใหม่นะครับ อัน 600-700 นะครับ เราซื้อของมาทำมาซ่อมไม่เกิน 50 บาทนะครับงบ เห็นไหมครับ ก็จะได้เรียบร้อย ใช้งานได้ แล้วก็ใส่ฝาครอบไปเหมือนเดิม จบ ง่ายไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูของดีๆอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปเปิดแอร์นอนก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย